มาต่อมาคุณประยุงศักดิ์นะครับคุณประยุงศักด์มีปัญหาภูมิแพ้มีข้ออักเสบเป็นเกาเคยมาคุยกับเราครั้งหนึ่งแล้วครับความความเท้าความกลับไปนิดหนึ่งตอนตอนก่อนที่จะมาคุยกับเราเนี่ยมีอาการอันไหนรุนแรงกว่าคือถ้าจะเล่าจริงๆอ่ะสามวันสามคืนไม่จบโอนะครับงั้นเอาเล่าไม่จริงครับถ้าขอขอย้อนหลังไปนิดหนึ่งเมื่อประมาณ30ปีที่แล้วคุณพ่อเสียชีวิตด้วยวัณโรคปอดคุณแม่เสียชีวิต ก็มะเล็งมดลูกคือสาเหตุที่เกิดภูมิแพ้ครั้งแรกนี่น่าจะเป็นเกี่ยวกับหน้าที่การงานที่ทําอยู่เพราะก็ทํางานจะเกี่ยวกับฝุ่นละอองตลอดครับเคยทํางานโรงงานอาหารสัตว์และอยูอ่เครื่องโม่พวกทุกอย่างที่เป็นวัตถุดิบก็เลยเกิดภูมิแพ้ขึ้นมาแล้วก็ต่อมาระยะหนึ่งก็ไปทํางานครั้งที่สองก็ยิ่งหนักขไปอีกไปอยู่โรงงานผสมลำแบกรำขึ้นรถสิบลอ จ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มวันละหกสิบาทเล่าลำเหรอฮะลำลำฮะลำข้าวผสมเขาจะมีส่วนผสมหลายอย่างคือแบกขึ้นรถสิบล้อครับก็อยู่ได้ระยะหนึ่งก็ลาออกเพราะไม่ไหวฝุ่นอีกครับผมอแล้วก็จะแพ้ทุกชนิดฝุ่นละอองเกสรดอกไม้กลิ่นทูบควันเทียนพอมาตอนหลังนี่แพ้หมดเลยแพ้ทุกชนิดหลังจากที่ทํางานสองอย่างนี้มาแต่ก่อนหน้าไม่เป็นไม่เป็นครับ ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยรู้จักคำว่าภูมิแพ้แต่พอมาทำการทุ่งนาตากแดดตากฝนตลอดไม่เคยเป็นอะไรก็พอเมื่อปีสองเจ็ดนะฮะที่มาเป็นภูมิแพ้อย่างรุนแรงพูดตรงๆเมื่อเมื่อประมาณปลายเดือนกุมภาห้าห้าเคยคิดสั้นปลายกุมภาปลายเดือนกุมภาาห้าปีที่แล้วครับผมหลังจากที่ว่าความดัน โรคเกาดวงตามองไม่เห็นอะไรทุกอย่างมันเป็นผมไม่คิดสันนะ้นแล้วผมไม่คิดอะไรแล้วฮะ <c oughs> คิดยาว <c oughs> ไม่คิดอะไรแล้วจริงๆเคยอยากจะจบชีวิตตัวเองลงด้วยซ้ําไปโอ้เพราะว่าไอ้โรคทั้งหลายเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดจากความพฤติกรรมที่เราทําใช่ไหมไม่ใช่ครับยู่ดีมันมา,าแต่ว่าม,ม,มันมันมันคิดขึ้นมาวูบหนึ่งว่าคนอื่นเขาก็เป็นมนุษย์เราก็เป็นมนุษย์ครับ ทำไมคนอื่นเขามีชีวิตอยู่ไม่ค่อยเดือดร้อนอะไรมากมายทําไมตัวเรานี่ต้องต้องเป็นถึงขนาดนี้ก็พอคิดได้อยู่สักวันสองวันมันก็ความคิดนี้มันก็หายไปเพราะว่ามีแรงบันดาลใจที่ว่าน่าจะเป็นที่ว่ามีครอบครัวดีสำคัญเลยครับมีมีแฟนก็เป็นคนดีแล้วก็มีลูก ก็ใช้ได้ครับก็เลยว่าอไหนๆก็เกิดมาแล้วก็ต้องสู้ครับถูกต้องครับผมความคิดนั้นก็เลยหายไปแล้วใครเป็นคนชักนําหรือว่าชี้ให้เห็นถึงการที่จะมีคุณภาพชีวิตกับคือจริงๆแล้ว,ลวการดูแลรักษาตัวนี้ไม่เคยขาดระยะเคยหาหมอทุกอย่างทุกโรงพยาบาลในระแวกนี้มไม่แต่ในกรุงเทพและต่างจังหวัดครับก็เลยคือกินทุกอย่างที่คนอื่นแนะนํา มีเงินเป็นหมื่นเป็นแสนก็หมดไปกับการรักษาตัวห้าปีสิบปีที่ผ่านมาครับจนกระทั่งมารู้จักสื่อประมาณกุมภามีนาเมษาพุทธสภามิถุนานั่งดูทีวีก็รู้จักสื่อรายการสุขและสวยทางทางทีเอ็นเอ็นเห็นท่านอาจารย์ด็อกเตอร์เสรีเป็นพิธีกรกับคุณต้นจริงๆแล้วก็เป็นแฟนคลับอยู่แล้วก็บอกเออก็น่าสนใจนะ คิดว่าคนระดับนี้คงไม่เอาเครดิตมาทิ้งหรอกอถ้าเขาหลอกเรานี่เขาคงไม่กล้าม,ามามาทำแบบนี้ให้คน uh huh. ได้ทั่วแผ่นดินทั่วโลกได้ดูก็เลยสนใจก็เลยนั่งดูก็เลยเห็นน้องๆเข้ามาออกทีวีก็ก็มีเบอร์โทรโชว์ขึ้นพอดีคุณสิริพรเขาก็เลยจดเบอร์โทรไว้ก็เลยโทรมาคุยถามไถ่ทุกอย่างเขาก็แนะนำว่าถ้าพี่เป็นอย่างนี้พี่ต้องกินสองสูตรนะเพราะพี่เป็นเยอะลืเกิน ก็ถามว่าทํำยังไงพี่จะได้กินก็พูดแบบชาวบ้านนะเนาะเขาบอกว่าพี่ต้องโอนเงินมาเข้าบัญชีหนูแล้วหนูจะส่งของให้คุณสิริพรบอกง่ะมีฉาชีก็คือเคยโดนมามากะฮะอะไรเราก็บอกไม่สนใจะเป็นหมื่นเป็นแสนเราก็กินกินกินมาจนว่าคือเงินมันมีอยู่มันก็จะหมดไปแล้วก็คือทํางานเท่าไหร่ก็มาจ่ายกับพวกนี้ จนกระทั่งว่าภาระาทุกอย่างที่เราเคยทําได้เงินทองหาได้จนกระทั่งไม่มีปัญญาไปหาแล้วรถก็ขับไม่ได้รองเท้ายังใส่ไม่ได้แล้วห้าหกเดือนผ่านไปนั่งกินนอนกินอยู่ครับผมเพราะโรคเกาต์ละตาก็มองไม่ค่อยชัดก็ตกเป็นภาร่าของลูกลูกก็ต้องส่งเงินให้ได้ผลิตภัณฑ์ไปสองขวดแล้วกินแล้วเป็นยังไงบ้างสีเขียวขวดสมพูขวดอก็เป็นหลังก่อนนอนเริ่มครั้งแรกก่อนนอน พอก็บอกว่าให้กินเช้านนตื่นมาก่อนอาหารเช้าแล้วก็ก่อนนอนแต่วันนั้นได้ช่วงบ่ายก็เลยกินก่อนนอนแต่น้องเขาก็แนะนําไม่ค่อยถูกเท่าไหรนะ่นักเขาแนะนําบอกว่าสีเขียวหนึ่งชมพูหนึ่งก็เป็นบวกก็ส่องแคบศูนะย์หนึ่งเม็ดนอนกินเข้าไปปุ๊บสามสี่ทุ่มก็เข้านอนพอตื่นเช้ามามันก็รู้สึกว่าเราช่างสังเกตนะเนาะก็บอกออาการ ที่รู้ครั้งแรกเลยที่สุดก็คือมันรู้สึกว่าหายใจโล่งขึ้นเพราะว่ากุมภาไอ<ฮ>เพราะว่าอากาศร้อนอากาศร้อนมันก็นยังยังเป็นอยู่ภู<ฮ>ูมแพ้นี่รู้สึกว่ามันจะหายใจสะดวกขึ้นและอย่างที่สองที่ได้ก็คือการขับถ่ายขับถ่ายนี่ดีมากตั้งแต่ครั้งวันแรกที่กินเลยแต่พี่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับผม<อ>แล้วก็พอนั้นมาผ่านไปก็ไม่ได้คิดอะไรก็พอตกเย็นก่อนนอนก็อีก เขียวบวกชมพูเหมือนเดิมทานอยู่นานเท่าไหร่ทั้งหมดก็ประมาณสามวันโอ้เร็วขนาดนั้นเชียวประมาณสามคืนพอตื่นเช้ามาวันที่สี่ปุ๊บไอ้ที่เคยจมูกรุจมูกนี่เคยอุดตันสองข้างมันก็โล่งหายใจสะดวกขึ้นเท้าที่บวมที่ปวดก็รู้สึกว่ามันหายไปแน่ๆประมาณยี่สิบาสิเปอร์ซ็นต ไม่เอ,อะใจเลยหรอว่าทําไมมันจะ <โก S 1> เร็วอะไราดนั้นคือปกติคุณสิริพรเขาจะตื่นเช้ามาเขาจะมาจุดธูปเทียนสวดมนต์แต่ผมจะลุกไม่ได้ผมจะนอนคุ้มโปงเพราะได้กินธูปแล้วผมจะจามเป็นร้อยๆครั้งจนเขาสวดมนต์เสร็จลุกออกมา,าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณสิริพรนี่คือภรรยาใช่ไหมใช่ครับฟังอยู่ตั้งนานพอพอวันที่สี่ปุ๊บผมก็เดินออกมาครับแต่ผมไม่ได้ถือไม้เท้าหนึ่งสองสามนี่คือลุกจากที่นอนลงจากเตียงก็ถือไม้เท้าอาแต่วันที่สี่นี่ผมลืม ลุกจากเตียงผมเดินออกมาเลยเขาก็ยืนมองเขาอยู่ในห้องครัวเขาก็เออผมก็บอกเออแม่ทําไมพ่อไม่ถือไม่ทาว่าวันนี้เขาบอกไม่รู้นี่แม่ก็มองอยู่ก็ว่างเงี้เออภายในสามวันวันที่สี่ผมเดินได้ไม่น่าเชื่อมันเหมือนปาฏิหาริย์พอประมาณถ้ารวมแล้วก็ประมาณเก้าวันสิบวันอาการทั้งหมดมันก็จะค่อยๆจากเราไปตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้หนึ่งปีกับสองเดือนเต็ม เกาดีขึ kind of ้นครับผมไม่เป็นไม่ปวดไม่เป็นความดันไม่มีเบาหวานไม่มีผูิแพ้ไม่มีหนึ่งปีกับสองเดือนครับผมก็ครั้งแรกที่มาท่านอาจารย์ดรอําไพบอกว่าคุณปยุงศักด์ระหว่างที่คุณกินผลิตภัณฑ์บีมเนี่ยคุณกินยาโรงพยาบาลไหมบอกว่าไม่ได้ไม่ได้กินครับอาจารย์อาจารย์บอกว่าอาจารย์ไม่ปลื้มนะอืคุณต้องกลับไปกินต่อ ก็กลับไปกินอีกหนึ่งเดือนคือกินคู่กับยาโรงพยาบาลอีกหนึ่งเดือนอพอหลังจากหนึ่งเดือนปุ๊บก็ไปที่โรงพยาบาลไปตรวจฟามดันไม่มีนะเบาหวานก็เหลืออยู่นิดหน่อยเขาว่าอย่างเงี้ยนะก็แล้วก็ตรวจจากกดยูริก8.3ก็จะเหลืออยู่ประมาณ4.7 4.8หนึ่งเดือนผ่านไปแล้วก็ทานคู่กันมาอีกอีกหนึ่งเดือน คือหนึ่งเดือนสองนี่เดือนที่สองนี้ไม่กินยาโรงพยาบาลน,นะอนพราะหมอมไม่ให้หรือ,รอว่าหมอไม่จ่ายยา,ยาหรือจ่ายยาให้แต่เอามาแล้วแต่ไม่กินแต่ไม่กินไปหาตามปกติที่หมอนัดพอหมอจะให้ยา,าฟาร,ร์มดันเบาหวานโรคเกาต์นี่ให้สามอย่างคู่กันมาให้ทุกสามเดือนครับไม่ทานไม่ทานก็ไปตรวจอีกหมอถามว่าคุณกินยาตามปกติไม่บอกตามปกติครับแต่เราไม่กินโกหก กินสีชมพูกับสีเขียวแต่เปลี่ยนพฤติกรรมจากว่าเขียวหนึ่งชมพูหนึ่งมาเป็นเขียวสองตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนชมพูสองอแล้วหลังจากนั้นประมาณสามเดือนไปตรวจอีกครั้งหนึ่งเขาบอกอคุณพยุงศักด์ความดันเหลือร้อยยี่สิบเบาหวานไม่มีเลยไม่ถึงร้อยแล้วก็โรคกระูกดยริกเหลือไม่ถึงสามอันหลังน่าจะถูกต้องกว่าใช่ไหมอาจารย์พิเชษครับ ขอชมเชยว่าความเชื่อของเขาเนี่ยก็ขอบคุณสำหรับความเชื่อแล้วก็คือสิ่งหนึ่งที่เราเราสบายใจอย่างหนึ่งก็คือว่าผลผลอตเรามันปลอดภัยปลอดภัยหนึ่งเอร์ซนตนะครับ,รบกินปรับระดับภูมิคุ้มกันยังไงกรณียังไงเนี่ยมันก็ไม่อันตรายนะครับอย่างกรณีนี้เนี่ยถือว่าฟลุกถือว่าฟลุก <c oughs> จะได้สูตรสีเทาขึ้นมาก็คงตรงนี้ครับ อธิบายอธิบายยากมากก็ขอบก็ยินดีครับแต่ว่าไอ้ภูมิแพ้เนี่ยหายไปนี่อธิบายได้ใช่ง่ายแต่ตอนหลังเนี่ยทำถูกแล้วนะทำถูกแล้วแต่คือเช้าเขียวก่อนนอนชมพูคือถ้าทานคนละเวลาเนี่ยอธิบายง่ายครับแต่ถ้าทานคู่กันปั๊บมันเริ่มอธิบายยากนะครับเริ่มอธิบายยากก็คงจะได้สูตรใหม่ขึ้นมาเขาเขาเนีและในท้ายที่สุดนี้ก็อยากจะขอเป็นตัวแทนของครอบครัวกราบขอบพระคุณท่านดรแล้วก็คณะผู้บริหารบีม ครับผมพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่าถ้าไม่มีบีมชีวิตครอบครัวผมไม่มีวันนี้ครับอืยินดีด้วยครับขอบคุณมากครับคุณประยุทธ์ศักครับขอบคุณด้วยครับ